สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน AFK Journey นะครับ โอ้โห หายหน้าหายตาไปนานเกือบ 2 อาทิตย์เลยมั้งใช่ไหมครับ พอดีช่วงนี้ติดงานเกมอื่นเขาจ้างอยู่นะครับ ก็มี FC ถามมีหลายคนว่าหมีเลิกหรือยังปรากฏหมียังไม่ได้เลิกนะ แต่อาจจะแบบไม่ได้เล่นอะไรแบบจริงจังอะไรเท่าไหร่แล้ว เพราะว่านี่ก็ไม่ได้ on มาอาทิตย์กว่าๆอันนี้จะเป็นในส่วนเรื่องงานอยู่ก็เลยมาขออนุญาตมาแจกโค้ดสักนิดนึงนะครับ ก็กดตรงขวาล่างนะครับ แล้วก็กดตรงฟันเฟือง เสร็จแล้วกดคำว่าอื่นๆ แล้วก็กดคำว่ารหัสแลกรับนะครับเดี๋ยวหมีพิมพ์ไว้ 2 โค้ดเป็นโค้ดใหม่นะครับ เป็นโค้ดใหม่นะครับ แล้วก็มีโค้ดเก่าเลยเดี๋ยวหมีขออนุญาตแปะรวมให้หมดเลยกัน แต่ว่าโค้ดเก่าเพื่อนๆต้องไปคัดเองนะ มันจะมีหมดอยู่ประมาณ 5-6 โค้ด คือหมีไม่มีเวลาคัดครับ ต้องขออภัยตรงนี้สักนิดนึงด้วยนะครับ วันนี้ที่จะมาพูดก็คือ AFK ของได้เป็นจดหมายนะ จดหมาย 10 อันเลยอ่ะเขาแจกเยอะอยู่นะครับ วันนี้จะมาพูดก็คือจะจบซีซั่น1แล้ว จบที่ 1,125 เราต้องรีบเคลียร์ไหม ถ้าเป็นไปได้เคลียร์ให้จบก็ดีครับ แต่นี่หมีไม่ได้เป็นอาทิตย์นึงแล้ว ถ้าจบก่อน 1,125 ได้ก็ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยว SS ใหม่มาเราก็เล่นต่อได้เลยใช่ไหมถามว่าถ้าบางคนเล่นไม่ถึงไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นไปนะ ไม่ต้องไปกดดันตัวเองเล่นเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีผลเสียนะ ไหวได้ก็ลุยครับยังหมี <laughs> ไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำแล้วกันเผื่อหมีทำคลิปนี้ไปอาจจะมีผู้เล่นมาใหม่หรือเปล่า ก็อาจจะช่วยได้นะทำทีม AFK ลงหอแล้วก็กิลด้วยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนตีบอสด้วยนะ ก็ <laughs> งานแหละ <laughs> เรามาดูในส่วนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตี AFK นะ คือหลักๆเลยคือเราเป็นไปได้ควรจะมีแท้ง2ตัวครับ หรือตัวที่เดินที่ชนได้นะเดี๋ยวหมีจะลองแบบนี้ก่อนไม่แน่ใจว่ามันชนได้หรือเปล่านะครับ ถ้าจะเอาผ่านแบบง่ายๆ ก็เป็นในส่วนมีตัวฮิวทั้ง2ตัวเลยก็ได้ครับ เป็นสโมกี้แล้วก็บวกเจ้า ชื่ออะไรนะ <laughs> บอกแล้วไม่ได้เล่นนานนะครับ นี่น้องฮิวตัวนี้นะครับ แล้วก็ damage ตอนนี้รู้สึกตู้น้องเมย์ไปแล้ว ถ้ามีน้องเมย์ตัวนี้จะผ่านง่ายมากครับเนี่ยตัวนี้ตัวน้องเมย์นะครับ ผ่านง่ายนะเพราะว่า damage หลักนะครับ แต่จริงๆตอนนี้ เจ้าไอ้นี่จะแรงกว่าเหรอครับโฮดี้ แต่โฮดี้ต้องไปปลดเป็นเลือดเลอบวกนะครับ มันจะได้อัพอาวุธ ยิ่งอัพอาวุธเยอะพิษมันก็ยิ่งกว้าง มันจะยิงเป็นเปอร์เซ็นต์แรงมากแต่หมียังไม่ได้ปลดนะครับ อ่ะก็คือ AFK นี่ไม่มีอะไรครับเกมนี้คือสลับไปมาสลับไปมาถ้าตรงนี้ไม่ได้เราก็สลับทีมไปมาเดี๋ยวมันก็ผ่านเองนะครับอย่างที่หมีบอกคือไม่ต้องกดดันตัวเองเล่นเท่าไหร่ก็ไหวเห็นไหมอย่างของหมีก็ไม่ได้ซีเรียสเลยครับไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้น โอ้นี่ชนะสบายเลย <laughs> เลือดไม่ลดเลยใช่ไหม บ่งบอกว่าไม่ได้เล่นนานจัดเลยแล้วเนี่ยเลือดไม่ลดเลย เดี๋ยวหมีลองจัดอีกทีมหนึ่งแล้วกันอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดหมีไม่เอาสโมกี้หมีก็จะเอาน้องเซเซีย ซึ่งเป็นตัวแจกนะครับตอนนี้หมีทำไปเลิศเลยแล้วก็ลองดูเซเซียจะเป็นตัวละครที่เวลาใช้ ultimate จะลง golem มาจะทั้ง damage ทั้งแทงเลยครับช่วยได้เยอะนะแต่ปัญหาของเซเซียอาจจะมีปัญหาในส่วนที่ว่าบางทีเราโดนเล่นตายเราโดนเล่นหลังตายก่อน ไอทอรานหมีก็เลื่อนเรือบวกไปตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้มารีวิวนะครับติดงานเกมอื่นมันลงถี่มากไม่ได้โดน YouTube ด่านะครับประมาณนี้ ก็อย่างที่หมีบอกครับพยายามจัดเปลี่ยนไปเปลี่ยน <laughs> พยายามจัดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีแบบถ้ายืนไม่ได้ก็เอาไปแทงเป็นแท้ง2ก็ได้แท้ง2ก็อีกตัวหนึ่งก็นี่ครับปั้นง่ายๆก็ลูเซียสก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นี่ แต่ถ้า damage ตอนปั้นเลือดเลอบวกแล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนโฮดี้นะครับโฮดี้จะ โกงสุดเลยถ้าปั้นได้นะ ประมาณนี้นะครับ
Let's go take it to 'em.
เนี่ยหมีจะใช้ ทีมแค่นี้แหละมันเล่นผ่าน
Pumpkin for sale.
ง่ายมาก
Buy four, get one free.
นี่สโมกี้ คู่กับไอ้นี่ตัวฮิวอีกตัวโหสบายครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงถ้าเกิดผู้เล่นมาใหม่ตอนนี้ควรเปิดตัวอะไรใช่ไหมครับ นี่ดูตู้แป๊บนึงนะครับ
Clothes on.
ตอนนี้มีส่วนตัวใหม่นะครับคือเรนยาอันนี้ที่หมีไปเช็คมาสรุปคือน้องเก่ง PVP นะไม่เก่ง PVE นะครับไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่แล้วอันนี้ทำหมีนะ คือตอนนี้ตู้น้องเมย์ไปแล้วมิโคล่าก็ถ้าจะเปิด2ตัวนี้เอามิโคล่าดีกว่ามิโคล่ามันก็เล่นได้ทั้ง2โหมดนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเน้น PVP มากกว่า แต่ถ้าเกิดหมีแนะนำหมีนะถ้าเป็นไปได้ตอนนี้จะมาเล่นใหม่ไม่ควรไม่แนะนำให้เปิดดีกว่าถ้าได้เปิดเอามิโคล่าก็ได้ เพราะเดี๋ยวจะมีอนาคตเดี๋ยวจะมีตัวที่ดีกว่านี้ครับตัวที่มันใช้ครอบคลุมจักรวาลถ้ารอได้นะก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อไปตัวละครที่ควรจะเปิดใช่ไหมครับเอาแบบผู้เล่นใหม่เลยใช่ไหม น้องเมย์หมี น้องเมย์ไม่ได้เปิดตู้นี้น้องเมย์ต้องเปิดตู้แรกนะแต่มันหมด rate ไปแล้วนะครับ
Show.
เอาตัวแบบที่หมีใช้แบบสบายสบาย intro work เลยนะ อ่ะ เนี่ยหลักๆหมีใช้แค่5ตัวนี้แหละจบทุกคอนเทนต์สบายเลยถ้าเกิดหมีว่างเล่นนะ แต่จะมีส่วนเอลลอนอันนี้คนถามว่าเอลลอนเก่งเมื่อไหร่ใช่ไหมก็อย่างที่หมีเคยบอกไปตั้งแต่เปิดแล้วแหละบอกว่าเอลลอนมันเก่งตั้งแต่เลื่อนเลอบวกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแทงที่สร้างเกาะแล้วก็มันเน้นหลบมันจะเป็นต้องเลือดเยอะอะ ถ้าจะเล่นก็ต้องเป็นขั้นเลือดเลยถ้าตัวธรรมดาเล่นไม่เก่งครับทอรานเก่งกว่าเยอะแต่ถ้าเปิดได้นะก็หลักๆเนี่ย5ตัวนี้แท้งตัวหนึ่งก็มีพี่บูทัสครับถ้าปั้นตอน late game เก่งมากเลยแต่หลังๆเขาจะเอาบูทัสกับเจ้าไอ้นี่มาลงคู่กันครับทอรานแทบไม่มีทางตายเลย2ตัวเนี้ยนะถ้าเป็นไปได้ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ5ตัวนี้จบได้ทุกคอนเทนต์แน่นอนที่มีเล่นมาทั้งหมดนะสายฟรีสายเติมน้อยต้องดูตัวให้ดีครับหรือจะเป็นส่วนตัวน้องนี่ก็ได้ถ้าเปิดได้นะครับฟอร์เบลจะเรียก summon ออกมา summon จะไปตุยหลังด้วยตีแรง แต่ค่อนข้างอาจจะปั้นยากนิดนึงครับมันเปิดไม่ค่อยออกนั่นแหละประมาณนี้ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบ้างนะ ที่มีเปิดตัวอะไรวะอ๋อ นี่เอาโอดี้ครับโอดี้เนี่ยต้องสำคัญเลย โอ้ยเดี๋ยวขอโทษขออภัย ประมาณนี้นะครับถ้าหมีเปิดตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แหละเลื่อนเลยบวกจบมันก็จบเกมแล้วประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีตัวอื่นเก่งอีกไหมใช่ไหมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่จะมาเล่นวันนี้ก็คือ damage มีจะบอกว่าเมนี่ยืนหนึ่งในช่วงกลางเกมถึงต้นเกมนะแต่ถ้าเกิดตอนในช่วง late game โอดี้จะเก่งกว่าครับแต่โอดี้ต้องเปิดเลื่อนเรือบวกนะแต่ว่าเศษของเขามันแลกจากร้านได้อยู่แล้วมันไม่ยากนะครับพอปลดเลื่อนเรือบวกเสร็จก็มาอัพตรงนี้เอา max เลย15เลยครับโอ้ยิงเป็นติดพิษวงกว้างเป็นเปอร์เซ็นต์โกง ตัวละครที่ควรปั่นถ้าเกิดไม่ได้เปิดได้ตามหมีก็เป็นในส่วนแทงลูเซียสก็ได้ครับปั้นง่ายถึกอ้าวอัพได้เฉยเลย เกมนี้หมีไม่มั่นใจว่าจะทำต่อหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวมีงานทำเกมอีก 4-5 เกมมาต่อ ก็หนักครับ อันนี้หมีพูดไปกี่ตัวละ5 6 7อ่ะสโมกี้เป็นตัวที่8ด้วยนะครับอ่ะพวกนี้มีปั่นได้เลย อ่ะไอแก่ตัวนี้ก็เก่งครับเอาไปปั้น PVE หมีว่า PVP โคตรเก่งเลย PVE ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ9แล้วอ่ะต่อไปตัวที่10แต่ตัวที่10เทอร์มิเซียต้องเป็นเลือดเลอบวกนะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดนางซ้ำไม่ได้นางพุ่งไปนางตายเลยครับต้องเลือดเลอบวกเลือดเลอบวกเก่งโคตร บ้านี่ไม่ ตัวนี้ก็เก่งครับแฟกโตแต่ว่าผู้เล่นใหม่คงไม่มีอ่ะ เอาไปว่าต่อไปเป็นตัวละครที่10นะครับแอนทาด้านะถ้าเป็นไปได้เปิดซ้ำได้ก็ดีครับนาง เป็นแทงที่ถึกต้นๆของเกมนี้นะครับ ตัวละครที่11ก็คือเอรอนครับแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องปั้นเขาเนี่ยให้ได้เลื่อนเรือบวกจริงนะถ้าเกิดระดับน้อยก็ไม่ต้องไปฝืน <laughs> แตกจริง
No step of practice can be missed.
มีคนถามเอรอนเก่งตอนไหนก็นั่นแหละครับคือคำตอบยังไม่รู้เลย <laughs> แต่ถ้าเลื่อนเรือบวกมันเขาเก่งนะแต่ถ้าเป็นในส่วนแบบตำนานอะไรอย่างนี้หมีว่าธรรมดา11ตัวแล้วใช่ไหม อันนี้คัดเลย อ่ะต่อไปตัวที่12นะครับไลเนียเป็นตัวแสงมืดนะครับที่เพื่อนๆควรจะต้องเปิดนะถ้าเป็นไปได้ จบบทที่อะไหรหมีจำไม่ได้อะมันจะมีขึ้นให้เปิดบทแสงมืดนะครับมันหลายเกมนะ นี่ล็อกไลเนียเลยครับไลเนียจะเป็นตัวที่ สลับกับฝั่งตรงข้ามส่วนใหญ่มันจะสลับ damage ฝั่งตรงข้ามมาฆ่าก่อน ก็เป็นตัวที่ควรปั่นนะครับ ต่อไปตัวที่12นะครับบูทัสนะอันนี้บอกไปแล้วว่าควรปั้นนะครับเอาบู late game ก็เอาบูทัสเลือดเลอบวกมาคู่กับทอรานเลือดเลอเลยครับรับประกัน ตัวที่13ก็คือฟอร์เบลนะครับถ้าปั้นได้ก็เวลานางเรียก ulti เรียก summon มาปันจะไปตี damage ฝั่งตรงข้ามแล้วเลือดโคตรหนาเลยตอนเลือดเลอบวกนะมีทั้ง damage ทั้งแทงเก่งมากนะครับ ตัวละครที่14ก็คือพี่ต้นไม้นี่เองนะครับอันมัสนะแต่คนไม่ค่อยปั้นกันก็มีก็ขอนับแล้วกันบางคนก็เล่นไง เอาหลักๆ14ตัวนี้แหละมีเช็คแล้วมีตัวไหนอีกไหม10ส่วนใหญ่เล่นกันแค่นี้แหละ14ตัวนะโอ้ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนทีมที่หมีจัดไปเล่นแล้วกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับถ้าผู้เล่นเก่าที่เล่นอยู่ตอนนี้น่าจะก้าวข้ามหมีไปกันหมดแล้วแหละก็คงไม่เป็นไรครับแต่เป็นผู้เล่นเก่าใหม่แล้วกัน ถ้าเกิดเป็นในส่วนทีมอย่างนี้ใช่ไหมครับให้เอา OD มาเลยครับเพราะ OD มันยิงเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ต้องปลดก่อนนะแต่ไม่เป็นไร มีเอาลงไปแหละได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ มีเอาทีมอย่างเงี้ยแหละ โหนี่ถ้าเกิดสมมุตินะโอดี้หมีปลด15นะน้องเมย์อาวุธ15 2ตัวนะยิงแป๊บเดียวบหาย โกงฝุดๆนะครับ หน้าบอสไม่น่าจะตายไม่เป็นไรครับบอสไม่น่าจะตาย อันนี้มีผ่าน phase แรกไปด้วยแหละอันนี้มัน phase 3หรือ phase 4เนี่ยจำไม่ได้แล้วบอสมันค่อนข้างตึงอยู่นะครับ โอ้น้องเมย์ตายเรียบร้อยเลยไม่เป็นไรหมดเวลาแล้ว เสียดายโอดี้หมียังไม่ได้นี่นะครับยังไม่ได้เลื่อนเลอบวกนะไม่งั้นมันจะโหดกว่านี้เยอะนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน arena นะครับ arena ก็มันก็มีตัวโกงหลายตัวเกมนี้ข้อดีของเกมนี้ที่มีเห็นก็คือว่ามันสามารถหาเพชรง่ายดีอันนี้ชอบนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็มีคือมันอะไรซ้ำๆซากๆโอ้โหมีไม่น่ากดตัวขวาเลยน่ากดตัวซ้ายนั่นน่ะโดนหลอกแล้ว โอ้โหอย่างนี้เอาสโมกกี้มาฮิวดีกว่าครับ
Who else needs a little pick me up?
แต่ อย่างนี้ก็ได้เอ้ย PVP นี่เราควรจะมีตัวล้วงหลังนะเราจะควรมีตัวล้วงหลังอย่างโฟวล่านะครับฟอร่าเบลนะ หรือไม่ก็พี่แก่ก็ได้ถ้าเกิดปั้นมาแต่มีขี้เกียจมีก็เอาทีมของมีแค่นี้แหละมันก็เล่นได้นะครับอันนี้จะเป็นทีมเยอะไม่เอาดีกว่าเอา damage ดีกว่า เอาเซ เซียดีกว่า
You're not even worth getting up.
เซเซียมีเลือดเลยแล้ว ใครจะโดนของไอ้นั่นก่อนวะเนี่ยโดนขัดไปครับเขาโดนขัดครับเสร็จหมีแน่ๆ นี่ครับเห็นป่ะเซเซียจะเรียกโกเลมออกมาเห็นป่ะกลางหมู่กลางคาราวานเลย แล้วโกเลมแม่งโหดมากดูดิโกเลมตอนเลื่อนเรือบวกอ่ะโหดมากนะเซเซีย วันนี้หมีไม่ได้เล่นอาทิตย์นึง arena rank ตกไปโคตรๆเลยปกติอยู่ 3,000 บวกนะแต่ไม่เป็นไรครับมันเล่นได้นะเห็นไหม ลูกหมีก็ทำทีมคือหมีรู้สึกว่าทีมที่หมีแนะนำเพื่อนๆเนี่ยมันเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลยไงเพราะว่าสายฟรีสายเติมน้อยก็ควรจะปั่นแต่ตัวที่แบบว่า นี่จบไปส่วน arena นะครับต่อไปเป็นในส่วนหอทดสอบนะครับหอทดสอบเดี๋ยวหมีบอกทีมที่หมีลงเนาะก็เพื่อนๆก็ลองทำตามได้แต่คือหมีไม่ได้บอกว่าของหมีดีที่สุดนะเพราะว่าหมีก็ไม่ได้เล่นมาอาทิตย์นึงแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้หมีลงแท้งอย่างนี้เลยครับนี่โลลูเซียสลงกลางครับ ม้ามันชอบพุ่งไปตายอ่ะเพราะว่าม้าหมีมันไม่ได้เล่นเรือบวกนะครับก็ใช้แค่นี้ก็ได้น่าจะได้อยู่ อ่ะ พุ่งกลับครับแต่มันแรงนะเวลาพุ่งเห็นไหมโดนทีครึ่งหลอดพุ่งกลับเพราะโอ้โหตายเลยเห็นไหม พุ่งไปอีกทีครับสับเข้าไปพุ่งพอโอ้โหสบายสบายเลย โอเคครับอันนี้จบไปในส่วนหอคอยแห่งแสงนะครับ นี่มันค้างอะไรครับเนี่ย เกมมันค้างเป็นไรวะเนี่ย ไม่เอาไม่ไปต่อครับผมต้องหออ้าวเวรกรรมผมจะไปหออื่น อ๋อไม่ไปไม่ไปครับเราต้องไปเล่นหออื่นนะครับเดี๋ยวมันนานครับส่วนใหญ่เขาก็จัดกันประมาณนี้แหละครับทีมหอแสงสว่างต่อไปเป็นหอคอยธรรมชาติเอลนะครับ เอลนี่สบายเลยเพราะเรามีตัวแบกนะครับ เอลมีเมยิงขี้แตกเลยอย่างนี้ แท้งมีเอาต้นไม้ครับแล้วก็เป็นในส่วนเจ้านี่ชื่ออะไรนะพ่อรูปหล่อ ตัวเนี่ย เอรอนนะ <laughs> เอรอนยังขั้นกะปิอยู่ไม่เป็นไรครับก็เล่นได้อ่ะลุยครับ จริงหมีน่าเอาฟอร์เบลมาแทนในนั่นว่ะน่าจะดีว่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน เอาฟอร์เบลแทนรายการดีกว่า
I'll be praised for this, right?
คือจริงเกมมันก็ใช้ได้แหละแต่หมีพูดตรงๆเลยคือหมีเบื่อครับ <laughs> หมีเบื่อนะจริงๆเพราะมันเหมือนแบบมันเล่นวนลูปเกินไปอ่ะอันนี้ความรู้สึกหมีเลยนะนี่เอาฟอร์เบลมาดีกว่าครับแค่นี้ทีมก็สุดยอดเลย โอ้โหเจอน้องเมย์ซัดทีเดียวครับหายไป3เลยสบาย
Every sword is a witness.
อีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยเพื่อนสามารถจัดทีมตามที่หมีบอกได้เลยเพียงแต่ว่าเพื่อนอาจจะต้องแบบไปอัพตัวให้มันเลื่อนเลอบางตัวนะมันก็จะเก่งกว่านี้นะครับ ถ้าเล่นไม่ผ่านก็ใส่ของอัพตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สามารถเล่น ได้แน่นอนนะครับ
I'll be praised for this, right?
ประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วนหอนิรันดร์นะครับ เดี๋ยวรีวิวทีมจัดทีมทุกเวอร์ชันแล้วกันเผื่อใครติดอะไรขึ้นมานะครับ ลองดูแล้วกัน อันนี้มีจัดตามนี้เลยครับ เราจะมีเซเซียกับทอรานเป็นตัวแบกนะครับนี่ ซึ่งทอรานหมีโคตรถึก ตีมันเลยตีมันเลยเพื่อนพี่ชายเอาเฮ้ยทอรานโดนถีบกระเด็นไม่เป็นไรครับไอตัวพวกนั้นมันตัวตุ๋ยอยู่แล้ว ตุ๋ยหลังครับหายครับ เซเซีย โดดสับครับ เซเซียต้นไม้หน่อยเรียบร้อยครับสบายสบาย
What is the next quest?
<laughs> จะมีเบื่อ คือเราต้องมานั่งเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราลง AFK 1125 เสร็จใช่ป่ะจบเสร็จมันก็มี AFK มาต่อแต่มันก็คือลงที่เดิมไงมันมีก็เบื่อเบื่อมันก็เหมือนแบบวนลูปไม่รู้จบอย่างนั้นอะ ถ้าอย่างนี้นี่เอามีเอาแอนทาด้ามาแทงหรือบลูทัสก็ได้ครับแต่บลูทัสหมีไม่ได้ปั้นเลยว่ะ นี่ ตัวจี๊ดครับสโมกี้มาฮิวแล้วก็ธนูยิงโอดี้ มา3แทงเลยดีกว่าว่ะเฮ้ยเอ้ย2แทงไอ้นั้นมันซับไอ้โคโค่อะ นี่แหละทีมสุดยอด อันนี้ก็จะได้บลูทัสกับแอนทาด้ามาแทงนะครับนะอุ้ยโหไอชื่ออะไรนะ ทอราน โหสบายเลย damage โอดี้แรงอยู่แล้วอะ ค้างอีกแล้ว อย่าค้างสิเพื่อน ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเป็นในส่วนทีมตีบอสเหลืออะไรอีกไหมจะได้พอแล้ว ขอถ่ายแป๊บนึงแวบ ต่อไปเป็นส่วนกระดานจำลองศึกจริงๆอันนี้ก็คือจัดทีมตามที่เราเล่นได้เลยครับตัวเราถนัดตัวไหนก็จัดไปได้เลย ตีได้เลยไหมไม่พร้อมยังไม่ได้เลือกค่าย โอ้ โห อันนี้เลือกตัวครับเลือกตัวโอเคครับเราเคยเลือกตัวไว้อยู่แล้วเราก็เลือกตัวไปแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบตัวไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เอาบูทัสมาแทงแล้วกันมา ยืนยันสิเพื่อน ลุยครับเราก็ตีบอสเลยครับ โอ้ต้องไปตีหอคอยก่อน อ๋อรับ buff ก่อนขอโทษให้มีเรื่องเฮ้ย จริงๆมันต้องไปรับ buff ก่อนช่างมันไม่เป็นไรครับหมีก็เล่นแค่รีวิวให้เพื่อนๆดูมากกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเผื่อจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย ช่วยได้ก็ดีครับช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
Understood.
นี่มาเร่งพยายามฮิวครับ
Four, get one free.
Even worth getting up for.
นี่สโมกี้ดีกว่าชัวร์ ฮิว2ยังไงเราก็ไม่ตายนะครับ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เซเซียโอเค
Understood. I'll keep them quiet.
ลุยอันนี้ทีมโปรดหมีเลย คือเกมนี้ขออย่างเดียวคือ ถ้าแทงไม่ตายยังไงเราก็ชนะครับนอกจากว่าเขาจะมีตัวตุ๋ยนะอะไรประมาณนี้แหละเราก็มาทำ damage ไปนะครับ ตอนนี้หมีเอาฮิวมา2เลยหมีเน้นตัวละครไม่ตายนะครับ แต่จริงเอา damage มาดีกว่านะ ไม่เป็นไรครับเราเน้นชัวร์ไว้ก่อนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ นี่น่าจะเน้น damage มากกว่าที่เอาโอดี้มาแทนสโมกี้จะดีกว่า หมีไม่ได้เล่นนานแล้วไงลืม เล่นหลายเกมมันก็หนักนะ แบบเกมนี้มันก็ต้องแบบมีสไตล์ของมันอะไรอย่างเงี้ยเกมนึงก็มีสไตล์ของมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะก็ลองไปจัดทีมเล่นดูแล้วกันนะครับก็เผื่อช่วยผู้เล่นใหม่ได้แล้วกันที่ใครจะมาเล่นอยู่นะครับ ลองดู บางคนอาจจะเล่นแล้วอาจจะไม่เบื่อเหมือนหมีก็ได้นะบางคนอาจจะเล่นแล้วติดเลยแต่หมีเล่นแล้วหมีเบื่อมากเลย <laughs> เบื่อจริงนี่ไม่เล่นอาทิตย์นึงไม่งั้นป่านนี้น่าจะไปไกลกว่านี้เยอะมากแล้วแต่ เอาเท่าที่เล่นเนี่ย ดวลทรงเกียรติก็คือการดวลอย่างยุติธรรมครับดวลอย่างยุติธรรมอันนี้เป็นโหมดแบบ ไม่มีการเอาเปรียบนะ ก็เล่นเอาจับการเอาสนุกอยู่ครับลองไปเล่นดูเด้อ ต่อไปเขตเขาวงกตอันนี้ก็เข้าตัวละครไปเลือก buff แค่นี้เองจบแล้ว คือนี้มันเล่นไม่ยากอ่ะมันจะมีให้เราเลือกตัวครับเพื่อนๆก็เลือกตัวละครกี่ตัวเนี่ย4 5 6 7 8 9 10 10ตัวพยายามเลือกตัวให้เก่งที่สุดของเราอ่ะ มีควรจะมีตัวแทงสัก3 damage สัก4แล้วก็ sup สัก4สัก5ตัวแล้วก็ลงไปเลยครับแค่นั้นเองอันนี้เล่นไม่ยากอ่ะเข้าไปเล่นให้ดูดีกว่า เล่นแล้วกดออกมาได้ไหมเนี่ย <laughs> หมีไม่อยากให้คลิปมันนานเกิน นี่มันจะมี buff ให้เราเลือกครับประตูเลลิกอะไรอย่างงี้ อันนี้พยายามอย่าตายครับหมีแนะนำให้เอาตัวฮิวมา2ตัวโอกาสจะตายยากมากเพราะว่าไอ้โหมดนี้ตายแล้วตายเลยนะตัวละครอ่ะจนกว่ามันจะมี buff ให้เลือกชุบนะครับ ไอโลฮิว2ไปเลยไงก็ไม่ตายแน่นอนนะครับแข็ง เรามี tanker อย่างทอรานไม่มีทางตายแน่นอน
I'll be praised for this, right?
Google เหรออ๋อ เห็นไหมเราก็จะได้ของนะครับแล้วเราก็เลือก buff แล้วเราก็เข้าไปลุยเลยแค่นั้นเองก็ให้เราลงผ่าน15 wave อันนี้ง่ายหมดนี้ง่ายไม่มีอะไรเลยว่างๆก็เล่นเอานะครับ คือหมีว่าเกมนี้หลักๆคือแท้งอะอย่างทอรานอะควรจะเลื่อนเรือบวกให้ได้หรือว่าจะเป็นในส่วนพี่เอลรูปหล่อ แท้งใครก็ได้สัก4ตัวเนี่ยเอาให้มันเลื่อนเรือบวกสักตัวหนึ่งทุกอย่างจะเล่นง่ายหมดแล้วเพราะว่าแท้งหนา
I'll be praised for this.
พอแท้งหนาเสร็จก็จะเป็นส่วน damage 2ตัวก็ทำเมกับโอดี้จบแล้ว sup ก็เป็นในนี่อ่ะโลฮานชื่อโลชานหรือโลฮาน <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะขออภัย โลแวนครับขออภัยนะโลแวนเป็นตัว sup ซึ่งตัวนี้มันจะมีแจก7วันอยู่แล้ว ทุกคนปั้นได้แบบง่ายๆเลย แล้วก็มีแลก2ตัวนะครับ Sup อีกตัวหนึ่งก็สโมกี้แต่สโมกี้ยากไม่มีแลกนะ อาจจะลำบากสักนิดนึง แล้วก็ sup อีกตัวที่คือพระเจ้าเลยคือโคโค่ปั้นไปเลยเลื่อนเรือบวก เวลาใช้ท่าไม่ตายจะ buff โจมตีแล้วก็บวก การดูดเลือดเวลาเราโจมตีถ้าเป็นอมตะนะครับประมาณนี้ sup 3ตัวหมีว่าแค่นี้แหละแค่นี้แหละ3ตัวนี้แหละหมีว่ามันเทพเจ้ามากอะ มีอะไรอีกไหมครับต้องลาจากกันเพียงแล้วแต่เท่านี้แล้วแหละ มันทำงานนะมันทำงาน ต่อไปดินแดนพีน่าตีบอสนะครับ คือมันจะมีบอกอยู่แล้วว่าโอ้โหมันมีหลายทีมให้ตีเลยนี่ว่า หมีมาทันตัวนี้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะครับ เนี่ยคือมันจะมีทีมให้เราบอกอยู่แล้วครับเห็นไหมเนี่ยเราสามารถจัดตามเขาได้เลยส่วนใหญ่เขาจะจัดแต่ทีมพวก undead มากกว่าเนี่ยเพื่อนๆมีตัวเพื่อนๆก็กดคำว่าใช้เลยครับมันก็จะลอกเลียนแบบแต่หมีขี้เกียจ <laughs> เอาเท่าไหร่เท่านั้นก็พอแล้ว เนี่ยพวกทีมปีศาจตอนนี้จะได้เปรียบสุดนะครับ ขี้เกียจครับก็ตีเลยใช้ทีมอมตะ เอ้า อ๋อหมดเวลาตีแล้วใช่ไหมโอเค ท้าทายเอ้าเมื่อกี้กดผิดแน่เลย อ๋อมันจะมีตัวให้อยู่แล้วนี่หว่าขออภัยครับ ไอตัวนี้หมีเลิกไปก่อนตอนที่มันมานะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็จัดตามเขาไปเลยก็ได้ครับเนี่ย เอาขบวนทัพแนะนำกดค้างอีก ใจเย็นๆเพื่อน เมื่อก่อนหมีเล่นมันไม่ค้างเลยนะมันไม่มีคำว่าค้างเลยนะ วันนี้หนักเลยว่ะ ค้างอะไรครับเนี่ย โอเคอ่ะเราจัดตามทีมหนึ่งเลยก็ได้ครับใช้ตามมาเลย โอ้ยอ๋อเขาใช้3ตัวนี้ด้วยไม่มีครับก็มันก็จะเบาไม่เป็นไรเราก็จัดของเราเองเล่นไปก็ได้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่ได้มายแบบอันดับต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
Your command?
ลุยครับแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ นะสบายสบายครับ โอ้โหมัน ตามความจริงป่านนี้โดนทรายดูดตายไปหมดแล้วเนี่ย เออนอนตายแล้วอย่างเงี้ยแค่นี้ครับสุดแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ AFK Journey อันนี้หมีก็รีวิวทุกทีมให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นใหม่นะถ้าผู้เล่นเก่าตอนนี้น่าจะเล่นแซงหมีกันไปหมดแล้วแหละ ค้างแล้วโอ้โหปวดหัวเลยว่ะเกม เกมมันไม่น่าค้างสมัยตอนหมีเล่นช่วงแรกๆไม่ค้างเลยนะไม่มีเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าไปเล่นอย่าลืมเล่นคำว่าติดตามเล่นเนื้อเรื่องหลักด้วยนะครับไปเล่นเนื้อเรื่องหลักด้วยนะจะได้ทรัพยากรเยอะเกมนี้ค่อนข้างแจกเยอะไม่ค่อยกักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเติมได้ก็ดีเติมมันก็จะเก่งกว่าเดิมนะประมาณนี้ขอให้คนเล่นเกม AFK Journey ยังมีความสุขมาแจก2โค้ดใหม่แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่ตัวละครที่ควรปั้น14ตัวละครนะครับแล้วก็ การจัดทีมทุกโหมดอันนี้หมีคิดของหมีเองนะ ที่หมีอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงก็เอาไปลองปรับใช้ดูได้แล้วกันนะครับอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะแล้วเจอกันนะครับ